สวัสดีพี่น้อง FC นะครับวันนี้เรามารู้เรื่องของหวดกับมวยนะอันไหนหวดอันไหนมวย นะหลายๆท่านFC หลายๆท่านจากที่ลงคลิปสั้นไปนะ FC หลายๆท่านก็บอกว่ามันคืออันเดียวกันจริงๆแล้วสองอย่างนี้ ไม่เหมือนกันนะสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันแต่ ลักษณะการใช้งานใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เวลาที่เราไปซื้อตามแหล่งนะตามแหล่งหรือว่าตาม ในพื้นที่ของเรานี่แหละในพื้นที่โซนจังหวัดยโสธรทั้งจังหวัดเลยจะผลิต หวดกับมวยนะหวดกับมวย นะทีนี้ไอ้หวดกับมวยเนี่ย เวลาเราไปสั่งในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละพื้นที่ถ้าเราบอกผิดเขาจัดให้เราผิดนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะอันนี้นะอันนี้ หวด อันนี้หวดลักษณะของหวดก็คือเนี่ยตูดมันจะเป็นแบบนี้นะตูดมันจะเป็นแบบนี้นะเป็นตูดแบน นะข้างในก็จะมีอีกชั้นหนึ่งเวลาที่เราใส่ข้าวตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะข้างในนะมันมีขายนะตรงนี้ นะฐานรองข้าวตรงนี้มีขายนะซึ่งลวดลายก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะลวดลายวิจิตรสวยงามทำมาจากไม้ไผ่นะตัวไม้ไผ่ที่เขาเอามาทำก็ต้องเป็นไม้ไผ่ที่แก่นะ เวลาเราเก็บไว้นานเนี่ยมอดมันถึงจะไม่กัดไม่กินนะตรงนี้ ทีนี้เวลาที่เราไปซื้ออีกบางพื้นที่ตรงนี้นะเขาเรียกว่ามวย มวยก้นมันจะแหลมเห็นไหมก้นมันจะแหลมนะอันนี้หวดเห็นไหมตูดมันไม่เหมือนกันเวลาที่เราไปสั่งซื้อแน่นอนถ้าเราบอกผิดเขาจัดให้ผิดแน่ๆแต่หลายๆคนยังไม่รู้ก็บอกว่ามันคืออันเดียวกันไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันคนละอย่างกันเด้อมันคนละอย่างคนละแนวกันเด้อค่ะเด้อ ทีนี้ ตรงนี้ตูดมันแหลมนะตูดมันแหลมมันจะเป็นแบบนี้เลยมันจะเป็นชิ้นเดียวนะมันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะอันนี้ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะตรงนี้จะสานเป็นลายสองลายสองนะซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะลายสองตรงนี้เขาเรียกว่าลายสองหรือเปล่า นะ ทีนี้เวลาที่เราไปซื้อนะต้องบอกไว้ก่อนนะเวลาที่เราไปซื้อตาม ที่เขาขายนะ ตามร้านที่เขาขายต้องบอกไว้ก่อนนะเวลาเราซื้อมาให้ท่าน ทำการแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืน ล้างทำความสะอาดดีๆล้างหลายๆรอบหลายๆน้ำนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมจ้า FC เพราะว่า ไอเนี่ย มันเป็นไม้ใช่ไหม มันทำมาจากไม้ไผ่นะหวดกับมวยทำมาจากไม้ไผ่ เวลาที่เขาเก็บไว้ในสต็อกเป็นเวลานาน มันจะมีปัญหาเรื่องของเชื้อราขึ้นราดำเป็นมอดนะตัวมอดมากัดมากินเนี่ยเขาจะใช้สารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงพ่นไว้ ดังนั้นเวลาที่เราไปซื้อมา ให้เราทำการล้างหลายๆน้ำก่อนนำไปใช้ แช่น้ำไว้ทั้งคืน ซักล้างออกตามปกตินะ หลายๆน้ำเลยนะ อันนี้เราแนะนำให้ท่านได้เพียงเท่านี้ เพราะว่าเราห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะถ้า FC ซื้อไปใช้ไม่ว่าจะเป็นหวดเป็นมวยนะที่มันเหมือนกันก็คือใช้นึ่งข้าวนึ่งปลานึ่งไก่นึ่งอะไรได้ทั้งหมดแหละนะแต่ว่าเวลาเราไปซื้อเราบอกเขาให้มันถูกเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะตรงนี้นะตูดแหลมตูดไม่แหลมนะลักษณะเหมือนกันนะ ตัวนี้มันจะอ่อนนะ ตัวนี้มันจะอ่อนเห็นไหม เห็นไหมนี่ตัวนี้มันจะอ่อน ตัวนี้มันจะแข็งนะหน้าที่มันไม่เหมือนกันหน้าที่เหมือนกันแต่ลักษณะไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้จะหนาเป็นสองชั้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองชั้นนะ แล้วก็ตรงก้นมันนะก้นตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้เมื่อเวลาที่เราใช้งานไปมันทะลุนะ อันนี้ก็ให้เข้าใจตามนี้ด้วย อันนี้อะไร
หวด
หวด
อันนี้ล่ะ
มวย
ให้เข้าใจตามนี้ในพื้นที่นี้เขาเรียกแบบนี้ แต่ใครจะเรียกเหมือนกันก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าคุณมาซื้อในแหล่งผลิต บอกผิดจัดผิดได้ของไม่ตรงสเปคแน่นอนจ้า คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมสวัสดีจ้า